ลอนอีเมลอนเมลอนเลยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย สวัสดีค่ะ วันนี้พาไปเที่ยวร้าน Fam Time Steak and Pasta ที่สาขาเดอะมอลล์บางกะปิชั้น M พิซซ่าดีต่อใจกินกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ เนี่ยกิบมาซ้ำจนกลายเป็นร้านประจำไปแล้ว เส้นพาสต้าที่นี่เป็นเส้นสดทำกันให้เห็นซึ่งหน้าเลย ซึ่งทุกคนก็รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นราเมนเส้นสดหรือเป็นพาสต้าเส้นสดเนี่ยมันอร่อยและดียังไง อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเนาะแล้วเราก็สามารถที่จะเห็นถึงความสะอาดในกรรมวิธีการทำพาสต้าที่นี่ด้วย ที่ร้านแฟมไทม์จะเปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่ม ร้านแฟมไทม์นะคะมีหลายสาขานะ สามารถเลือกได้เลยว่าจะไปทานที่ไหนใกล้บ้าน และเขาก็ยัง Delivery ได้ด้วย แต่ว่ากิฟแนะนำให้มาทานที่ร้านนะคะ มันจะได้ความสดแล้วก็ความหอม ความกรอบของแป้งพิซซ่าอยู่ ชื่อร้านแฟมไทม์อันนี้ต้องเป็นคำย่อมาจากคำว่า Family แน่เลย อันนี้เดาเอานะ Family ใช่ไหม FAM Fam เอ้ย ส่วนตัวของพิซซ่าที่นี่ตัวแป้ง dough เขาจะนวดด้วยมือ
Wow.
ซึ่งเขาบอกว่าเขาใช้เวลาในการหมักแป้ง dough พิซซ่าเนี่ยอย่างน้อย 24 ชั่วโมง ตัวแป้งจะค่อยๆฟูขึ้นอย่างช้าๆ ซึ่งจะทำให้ได้แป้งที่กรอบและเนื้อสัมผัสที่สมบูรณ์ก่อนที่จะนำมาท็อปปิ้งแล้วก็นำมาอบเสิร์ฟให้เรา อันนี้กิบไม่ได้พูดเองนะ อันนี้เป็นข้อมูลที่ได้มาจากในเมนูของเขาที่เขาบอกเอาไว้นะคะ ซึ่งกิบคิดว่าการที่ต้องหมักแป้ง dough เนี่ยถึง 24 ชั่วโมงคือมันน่าจะเป็น secret recipe หรืออาจจะเป็นการที่ไม่ได้ใส่ยีสต์หรือใส่ยีสต์ในปริมาณน้อยเพื่อที่จะให้ได้แป้งที่กรอบในสูตรของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะวิธีการนวดแป้งหรือการท็อปปิ้งเนี่ยเขาก็จะดูพิถีพิถันนะ ดูละมุน ไม่เหมือนโรตีนะ ยืดดึงตีปาบปาบปาบ <laughs> เวลามาก็ชอบมายืนดูเขาทำ เพลินดีแล้วก็ลุ้นว่าเอ๊ะอันนี้หน้าอะไรอันนี้ใช่ของเราที่เราสั่งไปไหมไอ้หน้าของเราใส่อะไรบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยเพลิน เสร็จแล้วเขาก็จะนำไปอบใช้เวลาประมาณ 5 นาทีค่ะ เมนูที่นี่มีเยอะมาก แต่ว่าที่ต้องสั่งคือพิซซ่านะ พลาดไม่ได้ต้องมาลอง บรรยากาศที่ร้านพอเข้ามานั่งเนี่ยเขาก็จะใช้โต๊ะไม้กับเก้าอี้ไม้บรรยากาศที่ได้ก็จะรู้สึกอบอุ่น อย่าท้าทายอำนาจมืดของ AI YouTube ค่ะเดี๋ยวติดเหลืองอีก ระหว่างรออาหารก็ปล่อยให้ป้าเขากินรถไฟฟ้าไปนะคะปล่อยให้ป้าเล่นไป เมนูแรกมาแล้ว Appetizer ไส้กรอกโซริโซราคา 165 บาท เมนูถัดไป แฟตตูชินี่แซลมอนซอสเพสโต้ราคา 295 บาท พิซซ่าทรัฟเฟิล 295 บาท เมนูนี้ต้องสั่งนะ ตัว พาสต้าเส้นสดคือมีความเหนียวนุ่ม ผสมกับตัวซอสเพสโต้คือกลมกล่อมมากเวลาเคี้ยวในปากคือมันหนุบหนับ แล้วก็หอมอร่อย ตัวพิซซ่าทรัฟเฟิลคือหอม เห็ดทรัฟเฟิลมากๆเลยนี่พากไปดูคลิปตัวเองไปแล้วหิวเดี๋ยวเย็นนี้ไปอีกดีกว่า <laughs> บ๊ายบาย